นั่งยองไม่ได้ เพราะขาตึงจริงหรอ เคยเป็นไหมคะ นั่งยองทีไรหงายหลังทุกที จะเข้าห้องน้ำแบบนั่งยองก็ลำบาก แถมเวลาพับเข่านานๆ ก็ชอบเจ็บต้นขาปวดเข่า รู้ไหมปัญหาพวกนี้เป็นสัญญาณว่า กล้ามเนื้อน่อง ต้นขาและสะโพกของคุณตึงเกินไป และอีกสาเหตุหนึ่งที่เป็นไปได้เหมือนกันก็คือข้อเท้ายังยืดหยุ่นไม่มากพอทำให้เคลื่อนไหวข้อเท้าได้ไม่สุดช่วง วิธีการแก้ไขให้เรายืดกล้ามเนื้อขาที่มีความตึง เพื่อเรียกคืนความยืดหยุ่นให้กลับมาท่าง่ายๆที่สามารถทำได้ที่บ้านคือ wall calf stretch ให้เรายืนหันหน้าเข้าหากำแพง วางปลายเท้าไว้ตรงกำแพง และส้นเท้าติดพื้นในลักษณะแบบนี้ทำค้างไว้ ยี่สิบ วิทำสลับข้าง สองถึงสาม รอบ และอีกท่าเป็นท่าที่ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นบริเวณข้อเท้า ให้เราวางเท้าห่างกับกำแพงเล็กน้อย แล้วก็เอาเข่าแตะกำแพงโดยส้นห้ามยกทำซ้ำข้างละ สิบ ครั้ง เพราะขาตึงไม่ใช่เรื่องเล็ก มันสามารถส่งผลถึงการเคลื่อนไหว เดินนั่ง หรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวัน ใครมีปัญหานั่งยองไม่ได้บ้าง คอมเมนต์มาคุยกันหน่อย